เราได้ศัพท์แล้ว แต่ว่าเรายังอ่านไม่คล่อง เราจะทำยังไงให้เรา accent ได้ เสียงนี้ปิ๊ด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 ฟุดฟิดฟอไฟเหมือนเสียงแบบชูชูชูชิชูชิเหมือนคนจีนพูดเลย ก็มาที่บทเรียนอ่านคำจีนนะคะ บทนี้จะบรรจุนะคะ สอนเรื่องของการอ่านไว้โดยเฉพาะนะคะ ว่าออกเสียงยังไงจะมีบทเรียนเรื่องของการฝึกอ่านเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ตอบโจทย์อยู่นะคะ ก็ LineOA มาที่ @456mbexu คัดจีนเคอปุ้ยรออยู่เนี่ยจะสอนอ่านนะคะ เอามาจากทั้งลิงก์ไทยต่างประเทศ
坐井观天。青蛙坐在井里，
จะสอนเรื่องของการอ่าน
小鸟飞来，
อันนี้เป็นในส่วนของคลิปฟรี
落在井沿上，
แต่ว่าในส่วนที่ครูปุ้ยสอนอ่านก็จะมีนะคะ
落在井沿上。
ตรงนี้จะไม่ติดเรื่องของลิขสิทธิ์
青蛙问小鸟：“
สนใจก็มาที่ LineOA
从 哪儿来呀？”
@456mbexu คัดจีนเคอปุ้ยรออยู่ค่ะ
小鸟回答说：“我从遥远的地方来，我在天空中飞了100多里，又累又渴，下来找点水喝。”青蛙说。